คอยล์เย็น MONO ครับ วันนี้จับคู่อะไรไปดูกันครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมครับ SC Service วันนี้เดี๋ยวผมพาไปดู Air Mono ครับ MONO ก็คือเจ้าคอยล์เย็นครับ เราเปลี่ยนเอาไปใช้คู่กับคอยล์ร้อน ซึ่งตัวนี้คอยล์เย็นมันเสียแล้วนะครับ แล้วก็บ้านน้องที่ผมไปเปลี่ยนเอาตัว LG ตัวเก่าออกเนี่ย แล้วใส่ MONO เข้าไปแทนก็คือบ้านนี้เขาแค่ขยับมาพักอาศัยชั่วคราวนะครับ แล้วก็ เราทำการสร้างบ้านใหม่นะครับ ก็เลยตัวเนี้ยมันยังพอใช้ได้อยู่ ผมไม่อยากให้น้องเขาสิ้นเปลืองด้วยการไปซื้อแอร์ใหม่มาติดนะครับ เราคอยล์ร้อนเราใช้ได้ เราก็หาคอยล์เย็นมาใส่นะครับ แต่ว่าคอยล์ MONO เนี่ยมีแค่ fix speed เท่านั้นนะครับ มีพี่ๆบางคนโทรมาถามผมว่า แอร์ INVERTER มันใช้ด้วยกันได้ไหม มันยังใช้ไม่ได้นะครับ ได้แต่ fix speed อย่างเดียว เดี๋ยวผมพาไปดูแอร์ MONO ประกบคู่กับ LG ครับวันนี้ไปดูกันครับ
นี่ครับพระเอกของเราวันนี้ครับคอย MONO ครับ MONO Cool ตัวนี้ก็ MC12 ครับ 12,000 BTU จอด้านในให้สายระหว่างเครื่องมาด้วยนะครับ มีรีโมทนะครับบอกเครื่องมันขาวมากครับ แสงมันสว่างนะครับ กล้องมาเลยพาสว่างไปด้วย ก็ตัวนี้เป็น LG ตัวเก่าครับที่เสียแล้วนะครับ เดี๋ยวเราถอดตัวนี้ออกนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูตัวคอยล์ร้อนข้างหลังกันก่อนนะครับ นี่ครับคอยล์ร้อน Air LG ครับ ก็เนี่ยครับผมตัดตรงที่เป็นคอยล์เย็นออกนะครับ ท่อก็ยังคาไว้แล้วเดี๋ยวเราเอาคอยล์เย็น MONO ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับเราใส่แอร์ตัว MONO Cool เข้าไปแล้วนะครับ ก็ เรียบร้อยครับ ติดเสร็จแล้วเสร็จก็เปิดใช้งานได้ตามปกตินี่ครับ ฝากไว้ครับ MONO Cool ครับ
เป็นไงกันบ้างครับวันนี้สำหรับ MONO ครับประกบคู่กับ LG นะครับก็เย็นนะครับก็น้องเขาจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองมากนะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งดวงใจครับสำหรับคอยล์เย็น MONO ครับ เย็นจริงครับลมแรงจริงครับได้รับการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับก็พี่ๆช่างหรือตัวผมเองเนี่ยได้คอมเมนต์เข้าไปทางด้านเจ้าของแบรนด์ MONO นะครับเขาก็ได้มีการปรับปรุงแก้ไขนะครับแล้วก็ทำพัฒนาให้แบรนด์ของเขาค่อยๆดีขึ้นอุปกรณ์ของเขาค่อยๆดีขึ้นนะครับก็ยังมีอุปกรณ์สินค้าของ MONO มากมายนะครับลองแวะเข้าไปดูในเพจ Facebook ของ MONO นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูทางด้านนี้นะครับก็วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ